สวัสดีครับ ขอทุกคนเข้าพบกับที่รายการ Big and Friend นะครับ The Reunion วันนี้เราอยู่กันที่พัทยาครับ ที่โรงแรมอะไรครับ Cross to White นะครับ ตรงนี้ Cross to White นะครับ ก็นี้ไซส์ห้องของเรานะครับ ก็ ขนาดก็นึกภาพประมาณ คอนโดมิเนียม one bedroom แล้วกัน ก็จะมีเป็นครัว นะโต๊ะกินข้าว อันนี้ที่ผมนั่งอยู่ก็ จะเป็นเหมือนโซน living room นะครับ แล้วก็ข้างหลังเนี่ยจะเป็นเตียงนอน วันนี้ห้องที่เราได้จะเป็นเตียง twin แต่จริงเราจองเป็น เตียงเดี่ยวไปนะ แต่เราได้เตียง twin ก็ไม่เป็นไรไม่ซีเรียส เดี๋ยวหลังจากนี้ผมขอเปลี่ยนชุดแล้วก็เราจะไปทะเลกัน เพราะจากโรงแรมนี้เดินไปทะเลนะ ประมาณสัก 60 เมตร เดี๋ยวเราไปดูกันว่าริมทะเลนั้นเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้ผมขอไปเปลี่ยนชุดก่อน เรามาหาไอ้ไม้กัน มันอยู่ห้องนี้ นี่ครับผม
ไอ้กูเนี่ยนะมึงบอกว่า 45 นาทีไอ้สัตว์กูรอเป็นเงินชั่วโมงไอ้ชิบหาย
นี่ครับ กินไวน์มาไปกี่ขวดแล้วครับ
คนหนึ่งครับ
นี่ครับเปิดเลยครับผม เอ้นี่คุณใช้กับใครวะเนี่ย
ไม่ใช้ไม่ใช้
ไม่ใช้นะคืนนี้ไม่มีนะไม่มีนะ
ไม่มี
ไม่เอาแต่เอาเตียงชิ้นเรียบร้อยแล้วครับ
โอ้มึงแม่งเก็บทุกเม็ดจริงๆไอ้บิ๊ก ก็ตอนแรกอ่ะพี่ถือไอ้เนี่ยไอ้เนี่ยกระเป๋าผ้าพอนโต้มาก็คืนเดียวอ่ะไม่ต้องแบกไอ้กระเป๋าแบบที่มัน
พี่บี อืม
carry on
เออ
มาตรง reception น้องน้องจองในไหนคะอ๋อของพานุพงศ์ครับก็ชื่อพี่บิ๊กอ่ะ
อ่า
มีบัตรประชาชนไหมโทรหาพี่บิ๊กแม่งรอบแรกไม่รับสายพี่ก็กลัวไง
อ่า
อ๋อน้องอย่างนั้นน้องขึ้นไปรอชั้น8เอาไงดีว่าก็แบบ เย็ดแม่เปิดไวน์แม่งขวดดึงเลยพอพี่บิ๊กก็บอก45นาทีขวดนึงก็คงทัน
อ่าอ่า อ่า
ใช่ปะไอ้เหี้ยหมดขวดแล้วแม่งก็ยังไม่มา
ไม่ใช่คือเกียตอนแรกกูจะเล่าให้ฟังงี้ กูนัดไอโนไว้ เที่ยงตรงไปเจอลูกค้า เต็มที่บ่ายสองน่าจะเสร็จละ แล้วค่อยมาแดกข้าวแล้วเข้าโรงแรม
เออ
เย็นๆมาว่ายน้ำ4 โมง มาจนมาถึงปั๊บแวะมุมอร่อยก่อนเลยเที่ยงครึ่ง
โอ้ย
กลายเป็นว่า
พี่ร้านลูกค้าไว้เที่ยงแม่งไปกินมุมอร่อยนี่
ลูกค้านั่งรอ
ใคร
ไอ้ไงแบบ
โอ้ยสัส
นี่ไงโน
ไอ้ไง
พี่โน
เสียงแม่งดังไปนู่นห้องนู้นเลยเนี่ย
พี่บิ๊กพี่กิฟเล่าให้ฟังบอกว่าพลอยรู้ไหมตอนที่บอกว่าถึงมุมอร่อยแล้วยังไม่ได้เลี้ยวเข้าร้านเลย
ไม่ใช่
มึง
ถึงอร่อยแล้ว
แต่ยังไม่จอดรถทุกคนในรถได้ยินหมด
ไอ้เหี้ย มึงเข้าใจอารมณ์กูมาถึงโรงแรมป่ะว่าแบบไอ้เหี้ยพนักงานก็ถาม น้องมาจองในนามคุณอะไรอ๋อพานุพงศ์ครับไอ้เหี้ยเขานึกว่ากูเป็นแบบเนียนอ่ะเนียนเข้าห้องพักอ่ะไอ้เหี้ยกูก็เหวอดิก็พักคืนเดียวไม่ได้พัก2 คืน 3 คืนที่ต้องแบบแครี่ออกมา
อยู่แป๊บเดียว
ไอ้กูก็แบบ
แล้ว
อ้าวไอ้สัตว์ยังไงเนี่ยเอาไอ้พี่บิ๊กมันบอกว่าอะไรรู้ไหมบอกว่าเดี๋ยวกูหารูปบัตรประชาชนในมือถือ
ถึงบ่ายสอง
แม่งกูก็รอ
หาย
หาย กูต้องไปรอชั้น 8
ก็ตอนนี้เวลาประมาณ 6:30 แล้วนะครับ ท้องฟ้าเริ่มมืดแต่เราจะเดินไปเล่นน้ำทะเล ไม่รู้ว่า จะไปทันหรือเปล่า ตอนนี้ไอ้สองตัวนี้แม่งยังเปลี่ยนเสื้อไม่เสร็จเลยฮะ นี่ฮะมาแล้วฮะ
อัดคลิปแล้วก็คิดว่าเป็นกูเป็นคนถือกล้องกูจะพูดอะไรก็ได้
ใส่เสื้อว่ายน้ำกันแดดอย่างดีฮะแดดไม่มีแล้วไอ้สัตว์
ไม่มีแดด
กูจะอาบน้ำฉีดน้ำหอมไปกินข้าวเพื่อนชวนว่าน้ำทะเล กูต้องอาบน้ำใหม่
ไม่คือถ้ามันลงไม่ได้อะก็เดี๋ยวค่อยไปลงพรุ่งนี้ไงแต่กลับห้องเปลี่ยนชุดไปกินข้าว
ไอ้แล้วกูเปลี่ยนชุดเพื่อ ทุกคนครับ ดูการมาเล่นทะเลของมันครับ นี่ครับ ทุ่มหนึ่ง หนึ่งทุ่มตรงไอ้ตัว
เมื่อกี้มันยังแบบสว่างอยู่แล้วมันขับมา
มึงขับมากี่ชั่วโมง มึงขับมาถึงนี่5 โมงเย็น
แหมบอกกู
ตรงมึงจะลงมา6 โมงครึ่ง
มึงบอกกูนะขับรถหรือเต่าคานไอสัตว์พอกูมาถึงพวกมึงยังไม่ถึงกันเลยเฮีย
แล้ววันนี้การเล่นน้ำของเราก็ว่ายเสร็จแล้ว
สิ้นสุดลง สิ้นสุดลงนะตอนนี้
ว่ายเสร็จแล้วตัวแห้งเลย
ยอมแพ้ ถ้าผมลงไปว่ายตอนนี้นะ ก็10 นาทีก็ต้องขึ้นแล้วแหละเพราะว่ามันมืดแล้วนะฮะ
แต่ว่า
ก็เลย
บรรยากาศดีมากเลยนะ ถ้าคราวหน้าใครอยากมาก็เอาแบบเก้าอี้เขาเรียกว่านะเก้าอี้แคมป์อะค่ะ มานั่งชิลตรงริมชายหาดนี่ถือว่าโอเคเลยนะ
ตอนนี้แผนเราก็เลยเดี๋ยว ไปกินข้าวก่อนดีกว่าร้านที่เราจะไปก็คือร้านปรีชาซีฟู้ดนะ ไม่ใช่ร้านใหม่เลยเป็นร้านดั้งเดิมร้านเก่าแก่แล้ว พอกินข้าวเสร็จเนี่ย เดี๋ยวกลับมาเราไปไหว้สระน้ำบนดาดฟ้าโรงแรมดีกว่า แล้วก็สั่งเครื่องดื่มมานั่งทานแล้วก็นั่งคุยตรงนั้นกันดีกว่า น่าจะ work กว่าณเวลานี้ แล้วตอนนี้เราก็มาที่ฟู้ดแลนด์กันนะครับ แต่เผอิญเพื่อนไม้เรานี่ทำแมสหาย ขึ้นรถมาก็มีแมสอยู่นะ แต่พอลงจากรถมาแมสหาย เสียกี่บาทครับ
10 บาทครับ แผ่นเดียว
ซื้อแผ่นเดียว10 บาท
ปกติหนูกินแต่ชาดอน
ไอ้เหี้ยที่นู่นอ่ะขวดละ20 เหรียญ ที่ออสอ่ะ
อันไหนอะบินหนึ่ง
ไม่ไอคอนนูก้าฮิวเนี่ย ขวด20 เหรียญ
เซียนวายเลิกวายแล้วครับ
ไม่เอาที่มึงอยากกิน
แล้วครับแล้วเราก็ได้ไวน์แดงมา2 ขวดเป็นไวน์ คาร์บอนเนจากนาป้า1 ขวด และอันนี้ไวน์อิตาลี เดี๋ยวเราจะไปไหนกันมาแชร์
ไปเปลี่ยนชุดแล้วก็
ลงอ่าง
เจอกัน
ผมมันจะถึงแล้ว
เขาสวีวี่กันอยู่ว่ามันไปขอ
เป็นชุดเลยครับเป็นชุดเลยครับ
ไอ้เพนฟอร์ดอ่ะ
ต้นอะไรวะ
ไอ้ที่นู่น20ไม่ถึง20 เหรียญ
มึงลองไปเดินซุปเปอร์ไอ้เหี้ย
ไอ้สัส ไอ้ ขายขวดพันกว่า
ของไวน์นาป้ากูถามมีดักคอนไม่ดักคอนไม่มีดักคอน
มึงดักฮอนเลยเหรอวะ
กูกินไวน์ไม่แช่กันกับไอ้หนู
กูก็กินแบบ hard เนี่ยกูไม่กินแบบ soft ที่จริงพี่กิฟก็ถอดตรงนี้ก็ได้นะ
จะทำไปกิฟเตะกองกูจุ้งลงน้ำไป
แดกไวน์2 ขวดค่าเปิดเกือบแสน แหม
ยาก
โดดซะคุณนึกว่าจะไปแบบโอลิมปิกเนี่ยบิ๊กจริงๆอ่ะแก้วไวน์อ่ะเขาให้ซื้อที่ขาตรงเนี้ย มันมีสีต่างกันเว้ยแล้วรู้แก้วใครเป็นแก้วใคร
แต่ถ้าปัญหาจะหมดไปถ้ามึงจับแก้วมึงเอาไว้กับกูเนี่ย
เดี๋ยวดูนะถ้ามึงทำหกลงไปนะ
ไม่
กูไม่หันรูปนะ
มีลืม
กูไม่สนิทด้วยบอก
พรุ่งนี้เช็คเอาท์ 11:30 นนะครับว่าไอ้โนแต่งตัวรอพอ มันบอกแล้วว่ามันไม่กินข้าวเช้ามันจะนอน
กูกิน
ทีนี้นึกภาพที่ผ่านมานะพอเปิดประตูมา 10:30 นสิ่งที่เจอคือเป่าผมอยู่ นี่เนี่ยกูรีบแล้วกูรีบแล้ว
งานแต่งเนี่ยจำได้เลย
เพื่อนงานมันเริ่ม 7 โมง ไปนอนที่ใกล้ๆกะว่าไม่ต้องตื่นเช้าแล้วพอไปถึงหน้างาน
ไอ้เหี้ย
9 โมง
ไปถึงก็เขาก็ถ่ายรูปหน้า backdrop แล้วก็กินข้าวกลับเลยอะจริง
อุ้ยดีดีดิ
ได้รถน้ำสังไง
ว่ายน้ำหนี
ไอ้หนีความผิดเลย
อะไรว่ายน้ำหนี
ว่าอะไรนะไม่ได้ยิน
เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ที่กล้องเงียบไม่ใช่เลยนะครับ
แต่
เขาปิดแล้วครับ ก็ตอนนี้มืดมากครับเพราะว่าเขาปิดไฟไล่แล้วครับ <laughs> เดี๋ยว เราไปเจอกันตัดภาพไปที่ห้องนะ ตัดภาพ
นี่เปิดตรงไหนวะเนี่ยกูก็
มึงเปิดให้มัน
ตอนนี้ห้องผมเข้าสู่ช่วง
ไม่รู้เนี่ย
18 บวก
18 บวกเดี๋ยวไม่ได้มาเอากัน
ไม่
นะ
มึงเชื่อกูป่ะ เดี๋ยวแม่งมีติดลมไอ้เหี้ยซ้อนไป4 ขวดเนี่ยเดี๋ยวแม่งต้องมีเปิดสักขวด
ชีวะ735
แย่ไหมโน ก็ไม่แย่
ก็ไม่แย่ไม่ใช่อะไรหรอกตอนนี้มันบอกว่าแพงเดี๋ยวดูพอเหล้าเข้าปากเริ่มเมากูว่า700สามารถจ่ายได้
ตอนนี้ครับกำลังเถียงกันอยู่ว่ารองเท้ายี่ห้ออักนะฮะ มาจากประเทศอะไร
กูไม่กลัวกู
โนบอ
จากออสไอหาไม่ต้องหาแล้วกูเจอแล้ว
กว่า อันนี้จากออสเตรเลียนะฮะแข่งกันหาครับ
กล่องจากออส
ตอนนี้ก็เป็นเวลาโดยประมาณเที่ยงคืนครึ่งเราก็ยังอยู่ที่ห้องของคุณไม้
หลังกล้องเรียกเฮียไหมหน้ากล้องเรียกคุณไหม
ผมขอเป็นสรรพนามใหม่ไอ้ไม้ บุตรชายแห่งออสเตรเลียน
หมดคุยอะไรไม่หมดหรอก
ดูหอยไหม
ไหมมึงเริ่มไม่กินแล้วนะไหม
ไอ้เหี้ยไม่ไหว
เป็นกูเข้าใจมึงยัดเยียดไอ้สัตว์
กูเพิ่งแดกหมดไป
เอาเติมสิครับรออะไรล่ะครับ
เพราะคนที่แม่งแบบพยายามจะกินให้หมดเร็วๆนะ มึงก็มาขยันให้เขากินเพิ่ม
แม่งกินมันหอมเก็บไว้ดม
เก็บไปดม
ไอ้สัตว์เงินเดือนมันก็ต่างกันอ่ะอยู่นู่นอ่ะไอ้ เงินเดือนกูแสนกว่าบาทอ่ะให้มาอยู่นี่กูเงินเดือน200,000ไอ้เหี้ยมันไม่ใช่ ตอนนั้นอ่ะกูขอเขาไปแค่แบบ 15,000 ถึง 18,000ไอ้เหี้ยต่ำกว่าเด็กปริญญาตรี เพื่อที่กูอยากอยู่เมืองไทยกูไม่อยากกลับไปออส
แต่จริงๆอยู่ออสอยู่ต่างประเทศเงี้ย มันก็มีคนที่ทำแบบ มึงอยู่ออสมึงก็ส่งของกลับมาขายที่ไทย
ตอนนี้จากที่ทุกคนเห็นนะครับ
เหี้ย
ไอ้สองตัวข้างหลังก็เริ่มเมา เรียบร้อย คลิปวันนี้ก็ผมไม่ได้ความวุ่นวายนะเราก็จะขอจบคลิป
มึงดูใหม่
คืนนี้นะ เพียงเท่านี้นะ ซื้อไวน์ซื้อแอลกอฮอล์มาแต่กับแก้มไม่มี
อัดคลิปแบบไอ้เหี้ยสารภาพผิดอะ
นะ